สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีกันย์นะคะ จะสิ้นเดือนธันวาคมแล้ว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ชาวราศีกันย์เป็นอย่างไร อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับ ชาวราศีกันย์ทุกๆท่านเลย ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกันย์ Go for it ลุยค่ะ พลังงานแห่งไฟ สัญญาณของ ถึงเวลาแล้วที่คุณกำลังเผชิญหน้าสู่ ปีใหม่ ปีแห่งความท้าทาย ปีแห่งม้า นะคะ พลังแห่งไฟแล้วก็ความฮึกเหิมที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ดั่งตั้งใจนะคะ มีความแตกต่างเกิดขึ้น มีสิ่งใหม่ๆที่ เข้ามาท้าทาย เข้ามาทำให้เราได้พบเห็นกับ สิ่งที่คาดไม่ถึงกำลังรอคุณอยู่ แล้วคุณกำลังเผชิญกับสิ่งนั้น พลังงานแห่งลม make time for self love แล้วก็หาเวลาที่จะกลับมารักตัวเอง ใส่ใจตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ จิตใจร่างกายนะ จิตวิญญาณ หรือ เอ่อความสุขที่ทำให้เรามีความสุขกิจกรรมอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนต้องแบบ วางแผนใหม่ การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอ แต่ว่าเหมือนทิศทางบางอย่างอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า ผ่อนคลายมากขึ้นนะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆออกยาวนะ ออกไปสู่ธรรมชาติ ออกไปสู่ความท้าทายใหม่ๆ หรือว่าคุณอาจจะเป็นปีที่หรือเป็นการส่งท้ายที่ทำให้คุณรู้สึก ปลดปล่อยกับอะไรเก่าๆเดิมๆ เช่นเราอาจจะแบบเหนื่อยมามากแล้ว หรือว่าคุณมีเป้าหมายความสำเร็จจริงๆ อาจจะแบบ ไม่รู้ว่าจะทำอะไร อาจจะแบบ ไปทะเลแล้วก็ไปอยู่กลางทะเล เหมือนกับว่าไม่ได้อยู่ลึกนะคะ เหมือนกับว่าไปแบบแช่น้ำนะคะ อยู่ตรงนี้เพื่อที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคอนเนคกับธรรมชาติ ท้องฟ้า พระอาทิตย์ ผืนทราย น้ำ ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย เพราะว่าสัญญาณของน้ำที่จะทำให้คุณได้ขับเคลื่อน ด้วยพลังงานของความลึกซึ้งด้วยอารมณ์ของตัวเอง พูดน้อยลง แล้วก็รู้สึกให้มากขึ้น สัญญาณของชาวราศีกันย์นะคะ เหมือนกับว่า รับ คือบางทีเราอาจจะฟังเสียงตัวเอง รับฟังความรู้สึกของตัวเอง รับฟังสิ่งรอบข้าง รับฟังธรรมชาติที่กำลังจะบอกอะไรกับคุณ รับฟังคลื่น รับฟัง หัวใจ สัญชาตญาณตัวเอง รับฟังสิ่งที่แบบคุณอาจจะแบบ เอ๊ะ เหมือนเราแบบ เคยลืมความฝันหรือว่าอะไรบางอย่างไป มันอาจจะทำให้เราให้คุณได้คอนเน็กกับสิ่งนั้น ทำให้คุณได้รู้สึกสบายผ่อนคลาย แล้วก็เตรียมพร้อมกับการเผชิญหน้าสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่กำลังจะเข้ามา Be proud of yourself จงภูมิใจในตัวตนของตัวคุณเอง คุณมาไกลมากๆแล้วนะคะ และคุณกำลังนี่คือคุณเลยนะคะ ธาตุดิน ชาวราศีกันย์ ความสำเร็จการเติบโตเกิดขึ้นกับคุณแล้วค่ะ ทีนี้มาดู ไพ่สำหรับนี้นะคะว่าอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกันย์ อะไรกำลังจะเกิดขึ้น ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สวยงามมาก สามถ้วยการเฉลิมฉลองค่ะ คุณกำลังรอคอยการตื่นเต้น ความสำเร็จการเฉลิมฉลองอยู่ใช่ไหมนะคะ เป็นช่วงหน้าเทศกาลหน้าหายที่อาจจะได้ มีงานสังสรรค์รื่นเริงปาร์ตี้ หรือว่าได้รับข่าวดีมากๆเลย หรืออาจจะพบใครที่ถูกใจ พบใครที่เป็นคนที่รู้สึกว่าถูกชะตาถูกใจในงานสังสรรค์รื่นเริงปาร์ตี้ก็ได้ หรือว่าคุณกำลังได้สละโสด หรือกำลังที่ได้แต่งงานด้วยเช่นกันนะคะ สามถ้วยใบแรกก็ สวยงามมากๆเลย สองไม้เท้า ชาวราศีกันย์คะ ต้องบอกว่านี่คือสัญญาณของการเดินทางครั้งใหม่ของคุณจริงๆ แล้วก็เป็นจุดที่สิ้นสุดกับอะไร ปีนี้อย่างสิ้นเชิงแน่นอนนะ ในสิ่งที่เห็น แล้วก็คุณกำลังได้ออกเดินทาง ได้ตามทำตามเป้าหมายความสำเร็จ ใกล้มากขึ้น ใกล้ไปสู่ทิศทางเป้าหมายของตัวคุณเองมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายสู่ทิศทางของงานของเงินของการเติบโตสวยงามมากๆเลย The Sun คุณกำลังมีชีวิตใหม่นะคะ พอพูด The Sun เกิดขึ้นตอนนี้คือ พระอาทิตย์คือแสงแดดเจิดจ้ามากๆ ชาวราศีกันย์คุณกำลังเจิดจ้าเจิดจรัสเฉิดฉาย ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรือง หน้าที่การงานชื่อเสียงนะคะ เงินทองที่กำลังจะมาด้วย เงินทองจริงๆนะคะ จะมีโชคดีเกิดขึ้นกับคุณ จะมีทรัพย์สิน จะมีการเงิน จะมีของขวัญ จะมีเซอร์ไพรส์ จะมีโบนัสเกิดขึ้นกับคุณ จะมีงานใหม่ จ็อบใหม่ จะมีโอกาสหลากหลายเข้ามาให้คุณได้ เห็น ให้คุณได้คว้า ให้คุณได้หยิบจับ และเชื่อว่านี่คือสัญญาณของ อ่าสิ่งที่คุณกำลังกำลังได้สร้าง หรือว่ากำลังได้หยิบจับสิ่งนั้นอย่าง รุ่งเรืองมากๆนะ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะคะ มีเงินไหลเงินมีเงินไหลมาเทมา มีโอกาสได้ลงทุน ได้เติบโต มีโอกาสได้รับทรัพย์ ได้รับสิ่งที่พิเศษมากๆ ที่น่าทึ่งและ Amazing มากๆนะคะ นั่นหมายถึงว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงขยับขยายในสิ่งที่อยากจะทำ และเป็นช่วงที่รู้สึกว่าเป็นความรุ่งเรืองของคุณจริงๆเลยนะคะ รุ่งเรืองทิศทางของแสงสว่าง แล้วก็ความสนุกสนานของชีวิตมากๆ อาจจะได้อยู่ๆได้สละโสด คอมมิตเมนต์ มั่นหมายไว้ก่อน หรือว่าขยับสถานะความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับว่าเป็น ไพ่ที่สวยงามมากๆของพลังงานชาวราศีกันย์ เหมือนกับว่าคุณรอเวลานี้มานานมากๆแล้วที่จะได้ ประสบความสำเร็จที่จะได้ข่าวดี คุณตื่นเต้นกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็คุณรอคอยอย่างมีอย่าง เหมือนมันอาจจะมีความรู้สึกที่ทำให้เรา ไม่โอเคบ้าง ลังเลบ้างหรือว่าอะไรบ้าง แต่ว่าเรากำลังตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ที่กำลังจะมาถึงโอกาสใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะคะ ชะลอสัญญาณบางอย่างภายในของคุณ ค่อยๆที่จะตัดสินใจหรือทบทวนบางอย่างก่อนที่จะตัดสินใจหรือได้รับโอกาสอะไรนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าต้องเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง เชื่อในสิ่งที่รู้สึกสัมผัสว่า มันน่าเชื่อถือไหมอะไรด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับ หลายสิ่งหลายอย่างในปีหน้าก็มีหลายอย่างที่เข้ามาหลอกล่อเราอะไรแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะ สองถ้วยเกิดขึ้น หัวใจของคุณกำลังได้พบเจอพบรัก หรือใครบางคนกำลังจะหวนกลับมานะคะ นั่นหมายถึงว่าจะมีการติดต่อสื่อสารเกิดขึ้น จะมีการปรับความเข้าใจเกิดขึ้น สิ่งใดที่เป็นสิ่ง ที่ติดปัญหาอยู่นะคะ จะได้รับการคลี่คลายคำตอบ ขออภัยนะคะทุกคน น่าจะ กล้องน่าจะ เลื่อนนะคะ สองถ้วยนะคะ จะได้รับคำตอบนะคะ อัศวินไม้เท้า นี่คือปีแห่งม้า ปีแห่งไฟ ปีแห่งความสำเร็จและชัยชนะจริงๆ ชาวราศีกันย์ต้องบอกว่าคุณกำลังเผชิญกับก้าวใหญ่แล้วก็ความท้าทายมากๆ เพราะฉะนั้นเหมือนกับบางอย่างกำลังเป็นแรงกระตุ้นผลักดันให้คุณรู้สึกว่าฮึกเหิมกำลังใจของตัวคุณเองกับความรักที่จะเข้ามานะคะ หรือกับสิ่งที่รู้สึกว่า มันหมดหวังหรือว่ามันท้อหรือมันสะดุดหยุดอะไรบางอย่าง เดี๋ยวจะคลี่คลายอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่อาจจะต้องรอเวลาแล้วก็ใช้เวลาในสิ่งสิ่งนั้นหน่อยนะคะ อาจจะต้องดูแลตัวเองมากขึ้นกลับมา control ตัวเอง แล้วก็ใส่ใจสุขภาพตัวเรามากขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ภายในใจของคุณกำลังส่งสัญญาณเตือนบอกสิ่งที่ เป็นอยู่ในตอนนี้เวลานี้ strength ความแข็งแกร่ง คุณกำลังฟื้นฟูความแข็งแกร่ง คุณกำลังฟื้นฟูของ การเดินทางสิ่งใหม่ๆของชีวิตนี่คือ strength ค่ะ เพราะฉะนั้นจงเป็นตัวของตัวเองนะคะ เหมือนคุณกำลังค้นหาบางอย่างในชีวิตแล้วคุณจะตาม และคุณจะตามความฝันของตัวเองได้ คุณจะตามแรงดึงดูดของตัวเองได้ ว่าคุณจะต้องการที่จะทำสิ่งนี้เริ่มสิ่งนี้ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าถึงเวลาชาร์จแบตพลังให้กับตัวเองเช่นกัน นี่คือ new beginnings นี่คือการเริ่มต้นใหม่ นี่คือการเริ่มต้นแบบ ไม่ใช่ความเพ้อฝันอีกต่อไป มันกำลังเป็นความจริง เพราะว่าคุณกำลังเติบโตมากๆ เจ็ดเหรียญคือการเติบโต เจ็ดเหรียญคือการแบบ โอ้จะทำอะไรก็ต้องคิดทบทวนก่อน เหมือนพอเราอายุมากขึ้นเติบโตมากขึ้น เราก็จะรู้สึกว่ารอบคอบมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณกำลังมีการเติบโตและเติบโตทิศทางของความ สำเร็จและแสงสว่างในชีวิตไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าคุณวุฒิวัยวุฒิหรือว่าบั้นปลายชีวิตที่คุณกำลังรอนะคะ รอที่จะได้ มีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์ได้เห็นลูกเห็นหลานในการเติบโต หรือคุณกำลังได้แต่งงานจริงๆนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่า รอคอยอย่างเหน็ดเหนื่อยมากๆเลยกับความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังมีข่าวดีจากคนไกลแดนไกล คุณกำลังได้พบเจอพบรัก และนี่คือสัญญาณของชัยชนะความสำเร็จของชาวราศีกันย์นะคะ อาจจะมีการเดินทางบ่อยๆเกิดขึ้น นะคะ อาจจะเหมือนกับว่าโดนขยับขยายโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทิศทางของชีวิตทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแล้วก็ไปสู่ ความ สำเร็จของ powerful ในถนนหนทางที่คุณกำลังรอ นี่คือ stepping into a new experience นะคะ คุณกำลังก้าวไปสู่ประสบการณ์ใหม่ Change in your life คุณกำลังเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ The Tower นี่คือสัญญาณของ success เพื่อนที่อยู่ไกลคิดถึงคุณ ใครคนไกลจะติดต่อคุณ ใครคนไกลจะเดินทางมาหาคุณนะคะ Love ความรักกำลังจะมา อาจจะเป็นความรักที่อยู่ไกลนะคะ Grace Happiness ความสุขที่ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยในช่วงเวลานี้ timing นี้ Happiness คุณกำลังมีความสุข Slowly but surely ช้าแต่ชัวร์นะคะ สวยงามมาก ๆ ขอคำตอบ perfect timing ค่ะ เชื่อว่าคุณกำลังตัดสินใจ และคุณกำลังรอจังหวะของชีวิตอยู่ และเชื่อว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตอันใกล้นี้ เป็นจังหวะชีวิตที่ทำให้คุณพร้อมแล้ว กับการ say yes กับสิ่งที่คุณต้องการ กับสิ่งที่คุณรอคอย วันนี้สวัสดีค่ะ